ขอบคุณที่แชร์ข้อมูลครับ วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2569 เวลา 14 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ. กำหนดทดสอบระบบแจ้งเตือนภัย ระดับประเทศพอดีครับ สรุปสาระสำคัญของข้อความนี้ เป็นการทดสอบระบบ Test Only ข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอมือถือของหลายคนในวันนี้ ไม่ใช่เหตุการณ์จริง วัตถุประสงค์ เพื่อเตรียมความพร้อมของระบบ Cell Broadcast Service CBS ซึ่งเป็นการส่งข้อความเตือนภัยเข้ามือถือทุกเครื่องในพื้นที่พร้อมกัน โดยไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ ไม่ต้องดำเนินการใด ๆ ประชาชนสามารถรับทราบ และกดยืนยัน เพื่อปิดหน้าต่างแจ้งเตือนได้ตามปกติ โดยไม่ต้องตื่นตระหนกครับ ระบบ Cell Broadcast คืออะไร ระบบนี้มีความสำคัญมากในการบริหารจัดการภัยพิบัติ เพราะรวดเร็ว ส่งถึงมือถือทุกคนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้ทันที เจาะจงพื้นที่สามารถเลือกส่งเฉพาะเขต หรือจังหวัดที่กำลังเกิดเหตุได้ เสียงเตือนพิเศษมักจะมีเสียงและแรงสั่นสะเทือนที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อให้ผู้ใช้รู้ว่าเป็นเหตุสำคัญ หากคุณพบปัญหา เช่นไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือน หรือระบบแสดงผลผิดปกติในอุปกรณ์ของคุณ แจ้งให้ผมทราบได้นะครับ ผมสามารถช่วยตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ คุณต้องการให้ผมช่วยเช็คช่องทางติดตามข่าวสารภัยพิบัติอย่างเป็นทางการของปภ.เพิ่มเติมด้วยไหมครับ